ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 ธันวาคม 2566 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่วันนี้เวลา 15:20 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินโครงการปรับปรุงพันธุ์และผลิตเมล็ดพันธุ์ผักศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริฟาร์มมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ร่วมกับศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2555 บนพื้นที่กว่า 8 ไร่เพื่อปรับปรุงพันธุ์ผักสร้างพันธุ์ใหม่ๆให้กับเกษตรกรและผลิตเมล็ดพันธุ์หลักเพื่อใช้ในการผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทานให้กับศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ รวมทั้งดำเนินงานด้านการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีเมล็ดพันธุ์โดยตั้งแต่เริ่มดำเนินการได้สร้างพันธุ์พืชผักใหม่จำนวน 14 พันธุ์พร้อมได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานชื่อพันธุ์ทั้งหมดประกอบด้วยถั่วฝักยาว 6,000 ถั่วแขก 2,000 พริก 2,000 ผักกาดหอม 2,000 มะเขือเปราะ 1,000 และแตงไทย 1,000 โอกาสนี้พระราชทานชื่อพันธุ์ผักใหม่ 2 ชนิดได้แก่ถั่วพูสีม่วงพันธุ์ใหม่พระราชทานชื่อว่าของชอบซึ่งทีมนักวิจัยได้ปลูกคัดเลือก 9 รอบจนได้ถั่วพูฝักสีม่วงให้ผลผลิตสูงออกดอกตลอดทั้งปีและมีความคงที่ทางพันธุกรรมและผักกาดหอมพันธุ์ใหม่ในชื่อว่าของขวัญซึ่งทีมนักวิจัยได้ทำการคัดเลือกพันธุ์ 14 รอบจนได้พันธุ์ผักกาดหอมคอสสีแดงที่สามารถปลูกได้ในเขตร้อนอายุเก็บเกี่ยวสั้นให้ผลผลิตสูง นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงพันธุ์ขมิ้นชันโดยเลือกพันธุ์ที่มีลักษณะทางการเกษตรที่ดีผลผลิตสูงทนทานต่อโรคและแมลงมีความคงตัวของสายพันธุ์และมีสารเคอร์คิวมินสูงซึ่งมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบและอาการท้องอืดท้องเฟ้อปัจจุบันสามารถวิจัยได้ 2 สายพันธุ์ขณะนี้อยู่ระหว่างเตรียมขึ้นทะเบียนพันธุ์กับกรมวิชาการเกษตร เวลา 18:16 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระพลาพิธีสนามวังซ้ายมหาวิทยาลัยแม่โจ้ทรงเปิดงานเกษตรแม่โจ้ 90 ปีเกษตรอาหารสุขภาพจัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบ 90 ปีการก่อตั้งมหาวิทยาลัยแม่โจ้เพื่อเผยแพร่ความรู้และเทคโนโลยีทางการเกษตรที่เหมาะสมแก่ประชาชน นอกจากนี้ยังสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านการเกษตรทั้งในประเทศและต่างประเทศ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพันธุ์พืชพื้นเมือง 4 ชนิด ได้แก่พันธุ์ฝรั่ง พันธุ์พริก พันธุ์ขมิ้นชัน และพันธุ์ดาวเรือง ในโครงการร้อยรวมพืชพันธุ์สู่การอนุรักษ์ที่ยั่งยืน จากความหลากหลายสู่ความงดงาม ฉลองมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครบรอบ 90 ปี ซึ่งประชาชนจากทั่วประเทศช่วยกันรวบรวมไว้ได้ทั้งสิ้น 306 ตัวอย่าง ในงานยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิ การสัมมนาทางวิชาการ การอบรมหลักสูตรระยะสั้น แปลงสาธิตและฐานเรียนรู้เกษตร เกษตรทฤษฎีใหม่ และศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมเกษตรล้านนา ภายในโดมพันไม้มีการจัดแสดงนิทรรศการ9นวัตกรรมเกษตรแม่โจ้สู่ความยั่งยืน แสดงพันธุ์ผักชื่อพระราชทานที่ส่งเสริมสู่เกษตรกร การค้นพบสัตว์สายพันธุ์ใหม่ของโลกอาทิ ปลาค้อสมเด็จพระเทพ และปลาค้อลายเสือแม่โจ้ ที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศป่าต้นน้ำ การค้นพบตั๊กแตนแม่โจ้แพร่ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรป่าไม้ นอกจากนี้ยังแสดงผลงานที่ได้รับรางวัลระดับชาติและนานาชาติ ทั้งด้านการปรับปรุงพันธุ์พืช อาทิ ข้าวหอมแม่โจ้ เป็นข้าวเหนียวหอมพันธุ์ใหม่ กล้วยไม้รองเท้านารีพันธุ์ใหม่ของโลก ปทุมมาสายพันธุ์เพื่อการส่งออก ซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้จะช่วยส่งเสริมภาคเศรษฐกิจของประชาชนในทุกมิติ ช่วยคิดค้นและต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์พระราชา ตลอดจนการประกวดกล้วยไม้และไม้ดอกไม้ประดับชิงถ้วยพระราชทาน การประกวดปลาสวยงาม และการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร และสินค้าโอท็อป ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ 24 ธันวาคมนี้